Among my frivolous thoughts, I believe there are beautiful things seen by the astronauts. The indications reveal.
เหี้ยนี่ สัตว์ฝีมือปืนกูตกไอเวน
ไม่เท่าไหร่หรอมึงอ่ะ ก็ง่ายๆอ่ะ
อะไร มึงก็ลองเล่นปืนพกให้ได้อย่างกูดิ
กูเล่นได้หนึ่งหนึ่งพกกูไหมล่ะ
อะไร จะไหวแล้วมึงอะ ไอสัตว์ก็
รู้ได้ไงกูไม่ไหวอ่ะ
กูต้องเอาพกไปไล่ยิงไอพวกใช้ปืนกลโง่ๆไอเหี้ยเอ้ย กูเหี้ยเจอตัวก็ยิงอัดตัวอัดตัวคุยกูคอยต้องคอยเล็งหัวไอสัตว์
กูก็เล็งหัวมันมึงอ่ะ
กว่ากูจะเล็งเข้าไอเวน
ก็กูก็ชิวๆอ่ะ
ก็ไม่ใช้มึงไม่ได้ใช้ปืนพกฝึกกูนี่ยิงลูกโม่นี่กระสุน
กระจอกกระจอก
กระสุนอย่างน้อยเลย
กระจอกกระจอก
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
กระจอก
ถ้าในโหมดนี้กูเห็นมึงตายเยอะนะไอ้เหี้ย
กระจอก กระจอก
จอกพ่อมึงอะ
กระจอก
จอกเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
มึงอะกระจอก
จอกพ่อมึงอะ
กระจอก
กระจอกพ่อมึงอะกระจอกไอ้สัส ขำควายล่ะขำควายอะไร
กระจอกยิบหายเลย
จอกเหี้ยอะไรสัตว์เย็ดแม่ฝึกก่อนกูแล้วปากดีเย็ดแม่เดี๋ยวกูเตะปากให้นี่
กระจอกว่ะไอ้เหี้ยตอนกูเล่นเป็นนี่ห้าวจังเลยไอ้สัตว์
จอกเหี้ยอะไรล่ะ ไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอแน่
ตอนกูเล่นเป็นมึงมาดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนีออนเนี่ยยัดแม่
เหี้ยฟินิกเนี่ยไอสัตว์สายเดียวกันไอสัตว์นีออนคุยเดี๋ยวกูตกไปปากฉีกเลยเหี้ยนีออนโง่ๆเนี่ยกูจะเผาหีมันเอาไฟเผาหีมัน
กระจอก กระจอก กระจอก
จอกคุยอะไรปัญญาอ่อนรีบๆเลือกดิ
กระจอกว่ะ
เปิดไมค์ไงวะฮัลโหล ใช่ไหมมึงอะ
มาแล้วไอ้ไก่ มาดูกูไว้ยัดแม่ไอ้ไก่
อ่ากูดูแล้วกันกูดูแล้วกัน นีออนโง่ของมึงอะ
อ่ามาดักนี้
จะด่าคุยเรื่องของกูไอสัตว์ ที่มีเป็นร้อย
อ้าวไอ้
มึงโง่ปะเนี่ยที่มีเป็นร้อยไปดักที่เดียวมึงเออวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยตรงนี้มึงเปิดแมปให้กูเออมึงไม่ได้เอาตัวเปิดแมปมานี่วะ
มึงเออวะเนี่ยกูเล่นฟินิกไอ้โง่ นีออนแม่งไม่ได้โอ้โหเหี้ยนีออน
ลืมไปกูกู กูคิดว่าไก่ตัวไหน
มึงอะไรไก่ไอ้เหี้ยนีออนแม่งโง่อะไรขนาดนี้วะ
ไอ้กากระจอก
มีผู้หญิงหรือเปล่าไอ้เหี้ย
กระจอก
ห่วย skill ก็ขี้โกงเหี้ยยังเล่นโง่ๆอีก
กระจอก
เฮ้ย เย็ดแม่ม เจ็บตีนไว้ชิบหายแล้วกู เย็ดแม่
นี่กูได้ตัวหนึ่งอะ
ขวาเอ้ย สองตัวแล้วกูไอ้โง่ ไอสัตว์ไฟหมดไอ้เหี้ยเอ้ย อยู่ตัวเองไม่ได้แล้วชิบหายแล้วกู ถ้ามันไม่อยู่ทางนี้แปลว่ามันอยู่ฐานอะไรวะ
นู่นนู่นนู่นไปดูแถวฐานมันนู่น ใครโดนยิงอ่ะ
Go B, go B, go B, go.
โบบี้เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อวิ่งไม่เร็วเลยกู skill หมดละเว้ยเฮ้ยมันหลอยเราไปสองคนแล้วเนี่ย
ยิงยากที่ผายเลย
Easy
ไอ้ตามมันบอกมันขอเล่นด้วยมันเก่งอยู่ไอ้เนี่ย
กูไม่รับ กูไม่รับคน เพิ่มแล้วเอาแค่สองคนพอละหรือมึงจะรับก็ได้แล้วแต่มึง ถ้ามึงถ้ามึงถ้ามึงอยากถ้ามึงอยากเล่นกับมันก็ไปเล่นกับมันก็ได้
ไม่หรอกถ้ามึงไม่รับกูก็ไม่รับ เจ็ดแม่มึงกดชิปดิ
เดี๋ยวกูก็จะเล่นกับมึงตาท้ายละ กูไม่กูไม่ชอบเล่นกับคนเก่งๆ เย็ดแม่ไม่เคยออกช่วยกูเลยสัตว์รอเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตามมึงอะ ออกไปทำเหี้ยอะไรออกไปก็ตาย
กูจะฆ่ามันได้หนึ่งตัวอยู่แล้วไอ้สัตว์ มันซ้อนสองแทนจะออกมาช่วยกัน skill เหี้ยอะไรของตัวนี้เนี่ย พบระเบิดในสเปนเอ้ย
เป็นไง เป็นไง
เป็นไงเหี้ยอะไรพวกไอ้พวกลูกตุ๊ดเหี้ยรอกู
ไอ้กาก
รอกูหลังไอ้สัตว์
ไอ้กระจอก
กูเข้าแทนจะเข้าตามเสือกยืนโง่ๆแล้วหลังเหมือนลูกตุ๊ดเลยเหี้ย
มึงวิ่งไปทำเหี้ยอะไรมึงก็น่าจะรู้ว่ามันเยอะตรงนั้นน่ะ
กูวิ่งเหี้ยอะไรกูแอบอยู่ตรงนี้กูแอบอยู่ข้างๆแล้วกูว่ายิงกูยิง
<laughs> มึงไม่กดชิปอ่ะมึงไม่กดชิปอ่ะ
กำลังกูจะไม่กดกูก็กดไอ้สัตว์กูอัดคลิปอยู่ ทำไมกูจะไม่กดมึงอะไรเหี้ยยืนอยู่ด้านหลังกูเสือกไม่ช่วยยิง
เนี่ยเนี่ยกูใช้เป้าแบบตรงกลางตรงกูใช้เป้าตรงกลางแบบว่ามันเป็นรูปบวกตัวเดียวอะ
มาข้างแทนจะช่วย กูเป็นจุดกูไม่ชอบบวก
ไปดีโซดาดันเลย
เหี้ยอะไรเดี๋ยวมันก็มาหนึ่งตัวเองอะ
เหี้ยอะไรน่ะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
นี่คืออะไรอะ นี่อะไรวะ เอาที่ไหนเขต A เขต A เขต A ไหนวะ ฝั่งมันดูไม่ค่อยเก่งเลยวะ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยอือหือระเบิดสีไอสัตว์เปิดระยะกูด้วยเวน ไม่เก่งพ่อมึงไอสัตว์ ดักโง่ๆใส่กู อินอิสตี้ กูเบื่อไอ้หมดส้นตีนนี่วะ
กูแม่งเก่งว่ะ
ชิบหาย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 
ว่าไงไอ้ไก่
ไก่เหี้ยอะไรมึงสัตว์เลยฝึกมาก่อนกูแล้วพูดมาก
กูก็เวทเจ็ดเท่ามึงอะ
ฝึกมาเยอะกูอีก
กดชีฟไว้โซดา
อย่างนั้น กูทำเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนละ
มาตรงนี้ดิ อย่าเพิ่งเดินไปเย็ดแม่เดี๋ยวให้กูเปิดอันนี้ก่อน
แด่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 
อย่ากดชิปเย็ดแม่กดชิปแล้วเหี้ยอะไรเนี่ย
แด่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 
ห่วยเอ้ย ข่วยเชี่ยเกือบตายเย็ดแม่ ข่วยเอ้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
แด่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 เอ้ยไอ้เจ็ดแมม
นี่ไงโง่ ไปดิ <laughs> มึงยิงแล้วมึงก็วิ่งไปยิงให้สุดดิ
กูกูไม่แน่ใจว่าเป็นใคร
ไปเดินไป
ล่าพี่มึงเหรอไอสัตว์ แม่งกูต้องนั่งเก็บสแต็กใหม่เลยเวน โอ้ยสัตว์เอ้ยสองหลังเลยระวังหลังด้วย ไม่ได้กูเปิดเข้าไปเมื่อกี้สัตว์มึงไม่รู้ตำแหน่งหรอกเขาอยู่ไหนอะ
เป็นไง
ขอขอบคุณแท้งอย่างกูสิ
เป็นไง
กูสายแท้งไอ้เหี้ย
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
ไม่ได้เก่งคุยแล้วไอ้เหี้ย
เป็นไง ที่หนึ่ง
อะไรวะน้าไอ้เหี้ยเล่นปืนกันหมดไม่เห็นมีใครเล่นปืนพกแบบกูเลยล่ะ
ใครมันจะไปโง่อะ
โง่อะไร
ได้เดี๋ยวกูเล่นเดี๋ยวกูเล่นปืนพกเหมือนมึงกันนะ
เขาเรียกว่าสุดไอ้สัตว์เล่นปืนพกเขาเรียกว่าฝึกตัวเองในตัวฝึกความแม่น
ก็ได้ได้เดี๋ยวกูเล่นเดี๋ยวกูเล่นปืนพก แล้วถ้ากูเล่นปืนพกแล้วกูชนะ
ก็ชนะไปดิ
แต่กูก็เก่งกว่ามึงไง
ไหนพวกมึงอะ
ก็นี่ไงกูถือมาแล้วเนี่ย นั่งเนี่ยแหละ Go B, go B, go B.
รอควยเข้าไปดิเฮ้ย
ได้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 หัวมันเอง
กูแทงตลอดแทงตลอดมึงบ้าปะเนี่ย โว้ยเออให้กูเปิดตลอดเป็นมึงโง่เลยของมึงเนี่ย รอแต่คนเปิดไอ้เหี้ย
นี่ไงคนถือสไปร์อยู่นี่
ตายเหลือสองคน เหลือโยรุกับใครก็ไม่รู้แม่สายลม skill กูหมดแล้วไอเวนเอ้ย skill ไฟกูหายไปไหนเนี่ย
เอ้าเย็ดแม่
skin ปืนเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนวะทิ้งแม่ง กูไม่ชอบปืน ไอสัตว์ให้กูเข้าเหมือนแท้งตลอดไอ้เหี้ยรอคุยอะไรกันวะมึงรอคุยอะไรกัน ฮะไอสัตว์ไม่ฟังเสียงกันบ้างหรือไง ไอ้เหี้ยเข้าไปดิมึงเข้าไปดิมึงเข้าไปดิ มึงเข้าไปดิเฮ้ย
Go B, go B.
อยู่เป็นพ่อมึงไม่เห็นเข้าใจที่มึงพูดเลยพูดภาษาเหี้ยเลยนะ
ไปดีเย็ดแม่รอเฮียอะไรมึงอะ
รอเหี้ยอะไรไอสัตว์ ของกู เยี่ยมไอสัตว์รู้แล้วมึงทีเนี้ย เย็ดแหม่ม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  เปิดโล่ไฟหัวนี้ เอ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ยโดนอะไรวะไอสัตว์ปืนเหี้ยโหมันเล็งรอเลยนี่ ตอแหลจริงว่าใช้ปืนพกไอ้เหี้ย
กูเก่งไหม กูเก่งไหม
ตามเมื่อกี้มึงตายกูยังไหม
กูอุตส่าห์แบบซับมึงนะเว้ย
กูเนี่ยซับมึง เกมเหี้ยเป้ามันจะตรงให้กูเลยสัตว์เอ้ย กูกูต้องมานั่งฝึกใช่ไหมเนี่ย กูไม่ได้มีเวลาว่างมากนะเนี่ย
มึงต้องหยุดเว้ยหยุดแล้วยิง
กูรู้ว่ากูอยู่กูยิงเป็นก่อนมึงอีก แต่แค่มันไม่มีคนช่วยกูเท่านั้นแหละ
คือเหี้ยอะไรฐานะอ่อนแอ
ชิบหาย skill กูหมดไอเวนเอ้ย ทำไมเป็นเหี้ยเนี่ย ถูกทำลายคือเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวไอ้ไฟกับกูแล้ว เดี๋ยวมึงเจอกันหน่อย
One enemy remaining. Spike down B.
สัตว์เอ้ยอยากกูอยากเอาตัวเปิดแมปมาเลยเฮ้ยเอ้ย
กูแม่งเก่งว่ะ
ไอสัตว์เอ้ยมึงจะมาฆ่ากูก่อนจบเกมได้อีก เฮ้ยเผื่อซื้อปืนไม่ตังกู
จีจี
อ้าว โอ้เย็ดแม่
จีจี
อะไรมันเล่นไปชั่วโมงไม่ใช่เหรอวะ มันจบเลยจังอะ
สามสิบนาที
เป็นชั่วโมงนี่
In your ear. Oh, darling, I wish you were here.